กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงครับแล้ววันนี้เราก็เข้ามาในเกม Seven Knights Re:Birth ครับแล้ววันนี้ผมทุกคนครับ จะพามารีวิวนะครับผมนี่พยัคฆ์เมฆานะครับพี่กล้าหาญของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าตามนัดกับที่เพื่อนๆในช่องที่มาดูกันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าพยัคฆ์เมฆานะครับเป็นหกดาวนะครับซึ่งอันนี้เป็น C6 นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าพี่ก้าเราเนี่ยเตะแย่งซีน damage ของอ่าที่ทำได้กับตัว monster นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหรีวิวแทโอไปพี่ก้าก็เตะยับเลยนะครับมาวันนี้เดี๋ยวจะมาพาไปดูนะครับว่าทำไมถึงตัวของกล้าหาญเนี่ยมันถึงเตะแรงนะครับแล้วการบิ้วของนะว่าผมเนี่ยใน ไอ ดี เนี่ยผมบิ้วของเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมารีวิวตัวของ stat ก่อนนะครับมาตรงนี้นะตัวพี่ก้าเราเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะป้องกันอยู่ที่ หนึ่งพัน เลือด หกพันสี่ร้อย ความเร็ว สี่สิบห้า นะครับอัตรา critical อยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ความเสียหาย critical ครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับซึ่งเราก็จะเล่นเป็นสายอัตรา cri กับ critical นะซึ่งปกติเนี่ยตัวของพี่ก้าเนี่ยควรจะทำอัตรา cri ให้ได้ขั้นต่ำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าโอเคดีแล้วเตะติด cri กันกระจุยนะครับสำหรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง skill ตัวนี้เราอัปเกรดมาหมดแล้วนะครับเหตุผลที่ทำไมถึงกล้าหาญเนี่ยมีความแรงมากๆนะครับตอนช่วงต้นเกมเวลาเล่นนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราปลดล็อก C6 แล้วเนี่ยจะเพิ่มปริมาณความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn นะครับหมายความว่าสาม turn แรกเนี่ยตอนที่กล้าหาญเนี่ยออกไปเตะนะครับจะมี damage เขาเรียกว่า final damage นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาจากตรงนี้ด้วยทำให้ตัวของกล้าหาญเนี่ยเตะแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักๆเลยที่อ่าเป็นเหตุผลนะทำไมถึงมัน damage มันจะแรงมากๆเลยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยตัวของ passive เนี่ยก็จะเพิ่มพลังกายภาพเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับแบบทวีคูณกันไปเลยสำหรับตัวละครของกล้าหาญตามนี้นะครับในส่วนอุปกรณ์ครับเราใส่มาเป็นเซต cri นะครับก็จะใส่เป็นเซตอัตรา critical นะครับแล้วก็เวลา อ่าเป็นเซตปกติของสาย ดี พี เอส เลยนะครับแล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูแต่ละชิ้นนะครับก็จะมีอัตรา critical ส่วนออฟรองเนี่ยจะเน้นเป็น สองสาม อย่างก็คือตัวตัวของความเสียหาย cri นะครับ cri damage เป็นพลังโจมตีแล้วก็เป็นความเร็วนะครับซึ่งชิ้นนี้สวยมากเลยนะครับมีออฟตรงสี่ สี่ออฟเลยก็จะมีทั้งความเร็วมีทั้งพลังโจมตีแล้วก็มีทั้ง cri damage นะครับใส่ตามนี้นะฮะแล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นความเสียหาย critical นะครับออฟรองเนี่ยเป็นความเสียหาย cri นะครับ cri dam กับตัวความเร็วนะครับเพราะบางทีเนี่ยผมเอากล้าหาญเนี่ยนะครับเอาพยัคฆ์เมฆาเนี่ยไปลง พี วี พี ด้วยผมเลยติดความเร็วไว้หน่อยนะครับตามนี้แล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นออฟรองเนี่ยเป็นพลังโจมตีเป็นอัตรา critical เป็นความเสียหาย critical นะครับเราจะ balance ให้อยู่ประมาณนี้นะครับระหว่าง cri dam พลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical นะครับเราจะ balance เรื่องของ cri dam กับอัตรา critical นะคือออฟรองเนี่ยเราต้องหาอัตรา cri ด้วยเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่อัตรา cri สองชิ้นนะครับคือผมแนะนำว่าโอเคถ้าเราจะปั้นกล้าหาญเนี่ยเราควรใส่อัตรา cri แค่ชิ้นเดียวแล้วก็ใส่ damage cri ชิ้นหนึ่งนะครับมันจะรีดประสิทธิภาพความแรงของกล้าหาญออกมาได้มากที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทดแทนด้วยการที่โอเค เราหาชิ้นที่ออฟรองเนี่ยมันเป็นอัตราคีบ้างนะครับ เพื่อที่จะเกลี่ยๆนะครับ balance ให้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับในส่วนอัตราคีและในส่วนชิ้นนี้นะครับออฟรองเราเป็น cri damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ห้านะครับซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่สวยนะคือมันจะสวยได้มากกว่านี้อีกนะครับซึ่งใน ไอ ดี ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟาร์มดันวัวเพิ่มนะครับส่วนชิ้นเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้นะครับก็จะเป็นอ่าออฟรองเป็นอัตราคีนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างใส่ให้ยอนฮีอยู่เนี่ยนะครับเป็นอัตรา critical ความเร็วนะครับมีพลังโจมตีอย่างชิ้นนี้ก็เป็นอัตรา critical ความเร็วเนี่ยถ้าเอาชิ้นนี้อัตราคีไปเนี่ยเตะร้อยเลยนะครับ cri damage แล้วก็ cri rate เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งเราก็ทดแทนในส่วนของแหวนนะครับซึ่งแหวนเนี่ยผมก็ใส่ใส่แหวนเป็นอัตราคี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าตัวของกล้าหาญเนี่ยจะอัตราคีประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนอัตราคีนะครับใส่ตามนี้เลยแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ up skill หมดครบๆนะครับรวมถึงอ่า awake นะครับ C6 เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาไป search ในส่วนของตัวรีวิวในหมวดต่างๆกันนะครับว่าจะเตะแรงขนาดไหนครับมาไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับกล้าหาญนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยคือการที่โอเคเราเอามาตะลุยด่าน พี วี อี นะครับก็คือจะเล่นเป็นด่านผ่านด่านต่างๆนะครับซึ่งปกติกล้าหาญเนี่ยจะโชว์ประสิทธิภาพได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับในการผ่านด่านเพราะว่าถ้าในช่วงแรกเนี่ยนะครับตอนที่ monster มันอะเลือดยังไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ตัวของ damage เรายังถึงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น cri damage หรือว่าอัตรา critical เนี่ยเตะทีสลบได้เลยนะครับในส่วนในส่วนของกล้าหาญนะครับมาตรงนี้เดี๋ยวเราไป test กันใน Nightmare นะครับหนึ่งทับหนึ่งนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นเอ่อ เป็นกดฟาร์ม ruby แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเตะชั้นล่าสุดให้ดูนะครับเป็นชั้นสิบทับหนึ่งนะครับที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นะล่าสุดเนี่ยผมฟาร์มชั้นสิบทับหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปหนึ่งทับหนึ่งนะฝันร้ายหนึ่งทับหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมา test ให้ดูว่าโอเคเตะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัว boost damage นะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะพวกไอรีนพวกจอกกรออย่างบิสกิตหรือว่าอย่างแบบเพิ่มจุดอ่อนของอ่าราเชลนะครับเราไม่ได้ใส่มานะเราเป็นแบบเตะฟาร์มเด็กล้วนๆเลยเพราะว่ากล้าหาญเป็นหนึ่งตัวละครที่ฟาร์มเด็กได้ดีมากๆนะครับเวลาอยู่ที่ Nightmare แล้วเนี่ยฟาร์มสบายเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าความแรงของกล้าหาญเท่าไหร่นะครับแบบไม่มีตัว buff มาจังหวะนี้ครับท่าแรกเตะหน้ามาปังมาโอ้โหสองหมื่นแปดพันนะท่านผู้ชม <laughs> สองหมื่นแปดพัน damage นะครับก็อ่าถ้าติด cri เนี่ยหนึ่ง skill หลับเลยนะครับถ้านี่นี่ต่อยมาสามหมื่นนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฟาร์มเด็กนะอ่าเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับแบบเบิ่มๆแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมไปเตะเตะที่ Nightmare ให้ดูนะว่าแรงเท่าไหร่นะครับบิวหลักๆมาเนี่ยที่ผมบอกไปว่าเราต้อง balance เรื่องของอัตราคีที่มากพอสมควรที่ทำเพราะว่ากล้าหาญเป็นอีกเป็นแค่หนึ่ง target นะมันไม่เหมือนยอนฮีแบบยิงสาม target มีโอกาสติด cri ไม่ติด cri ครับคือถ้ามันไม่ติดคือมันไม่ติดเลยนะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้อง build เซต cri ให้อัตราคี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไว้นะครับก็จะเตะเก้าในสิบนี่แหละนะมาครับฮิตเดียวดอกนี้ปั้งมาโอ้โหเรียบร้อยครับ ติด cri ห้าตัวเลย สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ครับแบบไม่ติดจุดอ่อนนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่เป็นตะลุยด่าน boost damage นะครับหรือว่าอ่าเล่นตะลุยด่านเพื่อที่จะเคลียร์เคลียร์ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่แบกได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะสำหรับตัวของกล้าหาญนะครับเพราะว่า damage มันรีดออกมาได้สาม turn แรกเนี่ยแรงจริงๆนะเพราะว่า passive ที่มันบวกมาเนี่ยโอ้โหบวกตัวเองได้เยอะมากๆนะครับรวมถึง damage ที่ทำได้นะทุกคนโอเคมาตรงนี้เดี๋ยวเตะอีกสักรอบหนึ่งมาจังหวะนี้ติด cri ป้างมาโอเค สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตัวที่ไม่ติด cri แล้วก็มีตัวซ้ำได้นะครับเป็นปกติของการฟาร์มเด็กอยู่แล้วนะฮะซึ่งปกติเนี่ยตัว Nightmare หนึ่งเนี่ยถ้าเราอ่าสอง skill ตายหมดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากนะครับมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยที่ Nightmare สิบทับหนึ่งกันนะซึ่ง สิบทับหนึ่ง เราก็จะกดฟาร์มตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าโอเคถ้าสู้ที่ Nightmare สิบทับหนึ่งเนี่ยมันจะภาพประมาณไหนสำหรับการปั้นกล้าหาญแบบ stat ประมาณนี้นะครับแล้วก็บิว C6 มานะเคมาตรงนี้ สิบทับหนึ่งครับ teo งัดมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอย่าง teo งัดมาเนี่ยนะก็เหลือเลือดประมาณครึ่งหลอดนะครับหรือว่าอาจจะไม่ตายด้วยนะครับ teo เนี่ยอาจจะต้องรอตายแล้วก็ใช้ skill อีกรอบหนึ่งเพื่อปิดบัญชีนะอ่าเรียบร้อยสำหรับ สิบทับหนึ่งเนี่ย teo ของผมที่รีวิวไปในคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาให้มันตายกว่านี้นะครับเราต้องบิวความเร็วออกนะแล้วไปโฟกัสเรื่องของพลังโจมตี cri damage หรือว่าจุดอ่อนแทนนะครับก็จะน่าจะเสถียรมากกว่านี้นะแต่ว่าผมก็เอา teo ไป พี วี พี ด้วยไงเราก็ต้อง balance ระหว่างเรื่องความเร็วด้วยนะครับอย่างความเร็วของ teo ผมอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะแล้วก็ boost speed ได้นะครับเพราะว่าเราก็เล่น พี วี พี เป็นหลักเหมือนกันมาตรงนี้ครับ หมื่นสองพัน นะอันนี้ตายแน่นอนแล้วมาดูของกล้าหาญบ้างนะครับกล้าหาญมาจังหวะนี้ เตะหน้ามาบังมา สองหมื่นห้าพัน ทุกคนดูฮะ เตะชั้น สิบทับหนึ่ง Nightmare เนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะครับบอกเลยว่าสลบเหมือดเลยน้องหญิงจังหวะนี้ครับเตะสอง skill เรียบร้อยครับหายหมดเลยฮะนี่แหละครับคือความเก่งของพี่ก้านะครับฟาร์ม สิบทับหนึ่งสบายๆครับต่อเพขนาดป๋าเนี่ยป๋าแรงๆแล้วก็ยังใช้เวลาในการตีครับส่วนกล้าหาญครับถ้าปั้นมา C6 แบบนี้นะรับรองได้แน่นอนนะสอง skill หลับแน่นอนนะครับโอเคครับผมต่อมาเดี๋ยวจะพาไป arena กันดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ rank ผมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ arena นะครับมาตรงนี้โอ้โหเขาก็เริ่มดันดันแต้มกันหมดแล้วนะครับขึ้นหกพงหกพันอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งกล้าหาญเนี่ย arena ถามว่าเด่นไหมก็อาจจะไม่ได้ตัวที่เด่นมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเล่นได้นะครับพอเอามาเล่นได้นะซึ่งทีมที่เล่นได้ด้วยเนี่ยเราก็น่าจะเอาทีม boost damage มานะครับซึ่งทีม boost damage ก็จะใส่เป็นอย่างนี้นะครับส่วนพิก้าเนี่ยเอาไปด้านหลังนะเพราะว่าคลิปนี้เราจะรีวิวพิก้านะครับแล้วก็ตัวของ speed speed เนี่ยโอเคเราใส่ ยอนฮีไว้นะครับแล้วก็มี ตัวของยูชินนะครับใส่ไว้ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเตะสอง skill เลยนะครับให้ ยอนฮีเปิดนะครับแล้วเดี๋ยวเตะสอง skill ดูว่าเท่าไหร่นะครับ หลังๆเนี่ยพอ rank สูงๆแล้วนะกล้าหาญอาจจะเล่น พี วี พี ยากหน่อยนะครับอาจจะต้องเล่นสายแทงนะแบบถึกๆนะแล้วก็สวนนะรอจังหวะสวนนะครับจะจะดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ใน meta ตอนนี้คือแบบโอ้โหมันก็ ตีกันแบบ หลังๆนี่เดือดๆมากเลยนะครับโอเคแล้วเตะมาดอกแรกเท่าไหร่ครับมาจังหวะนี้เตะมาบ้างมาโอ้โห แปดพันสองร้อย ไม่ตายนะครับมาตรงนี้มีติดอมตะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วกล้าหาญโดนงัดแตกเลย <laughs> นี่แหละครับผมคือหลังๆเนี่ยนะถ้าเราเล่นกล้าหาญมา พี วี พี เนี่ยมันต้องเอาไปเล่นกับทีมถึกนะครับเพราะถ้าเล่นกับทีม speed ทีม damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอกพอสมควรนะครับถ้าเตะแบบไม่โดนนะโอเคมาแล้วอยู่ชินผ่ามาตรงนี้โอ้ยไม่ติด ไม่ติดช็อตด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ teo teo ปาดมาโอ้โหหายหมดเลยครับจังหวะนี้ครับอ่ะแล้วเราปาดคืนกลับบ้าง teo มาตรงนี้ป่าโอ้โห มาด้านหลังเหลือไว้ทำไมวะนะ ถามจริงเหลือไว้ทำไมเนี่ยพี่น้องโอ้โห หลับเลยมึงเหลือไว้ทำไมวะเอ้าได้ไงอีกหนึ่งงัดเอาโหงชัดโอ้โห นิดเดียวเอยูชินไม่ตายนะครับมาตรงนี้อ่ะกดต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเทสกล้าหาญคือจริงๆกล้าหาญ พี วี พี ช่วงนี้นี่โดนนวดรัวๆเลยนะต้องบอกว่าโดนนวดรัวๆเลยนะครับ โอ้โห กล้าหาญกูไม่ได้ออกไม่ได้ออกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้ลองเชิงแล้วตรงนี้แล้วบึ้มมาปั๊มอุ้ยไม่ตรงนี้ไม่ติดนะ นะครับเดี๋ยวนี้เจอทีมโอ้โห ขอเตะสักหนึ่งทีได้ไหมขอเตะสักหนึ่งทีหน่อยได้ไหม ช็อตมาตรงนี้ โอเคฮิวไปฮิวฮิวเนี่ยฮิวฮิวเนี่ยฮิวเนี่ยโอ้โหไม่ฮิวฉีดเลยเรียบร้อยกล้าหาญยังยังรอดอยู่นะครับขอเตะสักหนึ่งทีเนี่ยเออเตะสักหนึ่งทีไม่เห็น damage หน่อยบังมันนี่หมื่นห้านะครับ นะสำหรับ damage ที่ทำได้นะครับก็ประมาณหมื่นห้านะครับจริงๆบอกไปว่าจริงๆกล้าหาญเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เตะแรงแหละแต่ว่าถ้าจะบิวทีม พี วี พี เล่นกับมันเนี่ยแล้วก็ต่อยเตะมันนี่หมื่นหกเรียบร้อยครับ แต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่ใน meta นี้นะครับมันไม่ได้แบบตัว พี วี พี จ๋านะครับโอ้โหเรียบร้อยโดนโดนสองสองมือสองเลือกสองไม้รัวๆไปไม้ที่สามต่อเลยเขาเรียกว่ารีวิวแบบ real time แบบ real แบบมีเป็นวิทยาทานนะ real ๆกันไปเลยนะทุกคนจังหวะนี้มาตรงนี้งัดมาครับแล้วก็ไปครับตรงนี้ บึ้มมาอืมยอนฮีอีกฝั่งหนึ่งไม่ติด stun นะครับแล้วเราโดนบึ้มกลับมาโอเคกล้าหาญยังไม่ติด stun นะเราได้เตะอยู่นะครับมาเตะก่อนสักหนึ่งทีเตะหน้าแม่งเตะหน้าแม่งนี่มากมันนี่หมื่นสามเทโอเป็นลมนะด้านหลังนะครับ แต่ด้านล่างยังติดอมตะอยู่นะครับตรงนี้เทโอเป็นลมเป็นลมไปแล้วนะครับดอกนี้แล้วก็กล้าหาญเตะหนึ่งอีกหนึ่งดอกกล้าหาญเตะหน้าเต็มข้อล่อเต็มแข้งปื้มมาโอ้โห หายไปเลยครับตรงนี้วาเนซ่าหายไปแล้วนะครับเราโดนยิงกลับมาบ้างเฮ้ยเทโอมึงอย่ามาใช้เร่งมึงอย่ามาใช้แบบผ่าพระจันทร์นะเออมึงต้องให้กูไปใช้ผ่าพระจันทร์ก่อน <laughs> โอเคครับผมนี่เรียบร้อยป๋าป๋าจัดให้ป๋าเคลียร์ให้ป๋าเคลียร์ให้นะครับมาสักหนึ่งไม้นะให้เห็นภาพรวม พี วี พี ครับ พี วี อี มันเก่งอยู่แล้วนะครับมันเก่งอยู่แล้วที่ผมบอกทุกคนไปนะให้ test ให้ดูมันมันมันพามทำให้ผ่านด่านได้เยอะมากครับถ้ากล้าหาญนะถ้า พี วี อี นะแต่ พี วี พี นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับใน meta นี่ก็โดนนวดอยู่เลยถ้าเอามันเล่น ถ้าไม่เล่นทีมถึกอะเออมันต้องเล่นทีมถึก นะต้องเล่นทีมถึกแบบทีม heal ทีมถึกรอสวนอะไรเงี้ยนะเล่นได้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเล่นทีม speed เนี่ยโอ้โหโดนนวดแน่นอนมาตรงนี้โอ้โห teo เรียบร้อยกูโดนงัดแน่เลยจังหวะนี้โดนงัดงัดทั้งงัดเออเรียบร้อยกายังไม่ตายขอเตะกันไหมอืมไม่ได้เตะ ว่ามันนี่ช็อตโอ้โห teo เรียบร้อยกูป่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่โดนโอ้โหเตะสักหนึ่งทีมันเคี้ยวอ้าวขามามาตีกูแตก <laughs> นี่แล้วผมใน พี วี พี นี่บอกว่าถ้าบิวมานี่โดนขี้เกียมนะทุกคนตอนนี้ นะมาพอมาแรงสูงๆแล้วเนี่ยเราพอเล่นยากพอสมควรนะสำหรับกล้าหาญนะครับแล้วอีกฝั่งนึง speed แกเยอะด้วยนะโอ้โหมาตรงนี้แล้วก็ เอามาย้อนหนีไป มาปุ้งกูก็บาดทุ่งไปปึ้งโอ้ยไม่หลับโอ้โห teo ไม่โดนหลับ แทโอไม่โดนหลับเรียบร้อยดิครับลาบดิ จังหวะนี้ก็เรียบร้อยดิครับ นะโดนเปิดก่อนนะจังหวะนี้บอกว่าโดนเปิดนี่ ลาบแน่นอนนะฮะโอ้โหแล้วก็มาตรงนี้อุ้ย เล็งมาฉีดมันฉีดมา โอเคครับเรียบร้อยนะทุกคน นะพี่ก้ากูโดนนวดยับนะครับ <laughs> แต่ถ้าใจรักจริงนะฮะก็สามารถบิวทีมมาเล่นกันกันได้นะครับอาจจะต้องไปหาพวกแบบตัวถึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะเล่น พี วี พี นะแต่จริงๆตัวมันก็ไม่ได้เป็นตัว พี วี พี อยู่แล้วนะครับตัวมันเป็นสายตะลุยด่าน พี วี อี นะครับสำหรับตัวของพยัคฆ์เมฆาตัวนี้นะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะพยัคฆ์เมฆานะครับ C6 นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็เอาพี่แกไปอยู่ผ่านด่านเหมือนเดิมนี่แหละนะครับน่าจะ work สุดแล้วสำหรับตัวนี้สวัสดีครับ